เนี่ยพี่ทอดจนมันเป็นแป้งกรอบๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
ค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ยถ้าใช้ไฟแรงปุ๊บมันจะไหม้เลยมันต้องใช้ไฟอ่อนๆใส่ผงปรุงรสใส่แป้งใส่หอยนางรมลงไปนะทำออส่วนเนี่ยใช้ไฟแรงไม่ได้ถ้าไฟแรงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมหอยจะไม่สุกแล้วมันจะแฉะข้างใน
อืม
แล้วเอาราดไปไหม
ราดเลยค่ะ โอ้
ออส่วนกรอบวันนี้ผมมาแจกทั้งสูตรแป้งกรอบแล้วก็แป้งออส่วนมาดูพร้อมๆกันเลยครับ ออส่วนกรอบปกติออส่วนมันต้องนิ่มแต่ออส่วนผมจะกรอบมาดูกันว่าทำยังไงจำสูตรแป้งให้ดีนะสูตรนี้สำคัญมากซึ่งลืมไปแล้วด้วยเมื่อเช้าทำยังไงวะ
อื ม ค่ะ อ่ะ
จำไม่ได้ละ
หนึ่งหนึ่ง
ใช่ไหมแป้งหนึ่งไหม
น้ำกับอันนั้นสองสอง
อ่ะ แป้งสาลี1ช้อน
อ่ะ
นะแป้งสาลี1ช้อน แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละนะบางคนก็เรียกแป้งหมี่ใน1ช้อน แล้วก็แป้งข้าวอุ้ยไอถุงไอ้นี่ใหญ่นะเนี่ยใหญ่ผิดคาดในช้อนนั้นใหญ่ก็ลงได้นึกว่าลงได้แต่ช้อนเล็กแล้วก็แป้งข้าวเจ้า1ช้อนแบบนี้นะอย่างละช้อนนะครับผม แล้วก็
อันนี้ต้องเป็นสี่สี่ไหมคะเพราะอันแป้งพูน
ได้อันนี้แล้วก็น้ำมัน
อ่า นี่
1 2เอา3 3ไปก่อนแล้วกัน3นะ
อ่า
โอเคนะน้ำมัน3นะ แล้วก็น้ำเปล่าก็3เหมือนกัน
ค่ะ
1 2 3เกินตลอดเกินตลอดเลยกระเชาะไปทั่วเลย
ตวงอะไร
ไม่ได้ไม่ได้3ไม่ได้ขอโทษครับต้อง4นะครับเป็น4นะโอ้เกินหมดแล้วเนี่ย ทะลุ
หม้ออบตั้งไว้ลืมไม่ยังไม่ได้ไหม ยังใช้ได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาพี่ไปล้างก็ออก
หม้อสุญญากาศมันเอาออกพี่
พี่ไปล้างออกเชื่อผมดิ
พี่เปิดน้ำใส่
ถ้าเกิดมันไม่ออกถ้าเกิดมันไม่ออกพี่เอาไปใส่น้ำแล้วเปิดต้ม
แค่สะกิด อืมตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่เสีย ไม่เสียแต่ว่าแบบตอนที่มันร้อนจัดๆไม่ไหม้อย่าเอาน้ำไปราดนะตอนนั้นเนี่ยจะเสีย
ค่ะ ต้องใช้ไอ้นั่นตีไหมคะ
ไม่ดูความเหนืดมันต้องเหลวๆหน่อย
อ๋อ
นี่ ก็ตี อ๋อเราแป้งเรามันพูนไง
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้ เป็นเท่าไหร่แล้ววะ4 5น้ำมัน5นะแล้วก็น้ำเปล่า5แป้งมัน
สี่ พี่อย่าเพิ่งจดสูตร
เดี๋ยวผมสรุปให้นะ
เดี๋ยวสรุปให้นะคะ
แต่แป้งมันจะพูนๆไง
อ่า
คราวนี้อยู่แล้วคราวนี้ได้แล้ว แป้งสาลี1ช้อนพูนๆช้อนเตี๋ยวช้อนเตี๋ยว
ช้อนกินข้าว
เนี่ยช้อนเตี๋ยว เนี่ยช้อนนี้1ช้อนพูนๆแป้งข้าวเจ้าอีก1อ้าว
ค่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะแป้งข้าวเจ้า1ช้อนพูนๆนะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันจะเป็นน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้5ช้อนนะครับผม5 ช้อนนะ
อืม
แล้วก็น้ำเปล่า
ห้าช้อน
5ช้อนเพราะน้ำเปล่ามันพูนถ้าพี่สามารถตักน้ำมันพูนๆได้ก็ตักไปไม่ว่ากันนะ
ตัก
คราวนี้กระทะอันนี้เป็นกระทะเชฟบุ๊กนะไม่ติดทำอะไรก็ไม่ติดนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูพอกระทะมันร้อนงั้นผมตอนแรกผมไฟแรงให้ร้อนก่อนพอร้อนแล้วผมใช้ไฟเบา พี่เอาแป้งที่เราผสมเมื่อกี้เทลงไป มันก็จะเกิดเป็นแผ่นแป้งขึ้นมากรอบๆ ใช้ไฟอ่อนปล่อยให้มันสุกไป
อืม
ถ้าพี่ใช้ไฟแรงไม่ได้นะไม่ เวลาพี่ไปกินหอยทอดเห็นไหมเขาก็จะใช้เวลาอย่างเงี้ยระหว่างนี้เขาก็จะวางหอยวางอะไรแต่นี้เราไม่ต้องวางนะเดี๋ยวผมจะทำให้พี่ดูมันเป็นสูตรใหม่
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเขาทำหรอก
เดี๋ยวเราไม่ติด
ดูดิ ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะ
อืม
กรอบมากแล้วก็ใจเย็นๆพี่มันก็เหมือนหอยทอดอ่ะเวลาพี่ไปกินหอยทอดพี่รู้สึกไหมพ่อค้าแม่ค้าทำนานนะ
ค่ะ
ทำนานนะไม่ได้ทำเร็วให้มันเกรียมเนี่ยแล้วมันก็จะเริ่มกรอบขึ้นแต่ถ้าพี่ใช้ไฟแรงนะไหม้เลย
อืม ค่ะ
ไม่อันนี้ผมปรับไฟขึ้นนิดนึงมันเริ่มเป็นแผ่นแล้วผมก็เลยอยากเร่งให้มันเร็วหน่อย
ค่ะ
เนี่ยพี่ทอดจนมันเป็นแป้งกรอบๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
ค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ยถ้าใช้ไฟแรงปุ๊บมันจะไหม้เลยมันต้องใช้ไฟอ่อนๆ
อืม โอ้
เนี่ยได้แล้วนะเห็นไหมกรอบแล้วนะ
กรอบกรอบ ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวพอพักเอาไว้แล้วมันจะกรอบกว่านี้อีก
จานใหญ่นะคะ
ใช่พี่ เดี๋ยวขอทำอีกสักแผ่นสองแผ่น
อืม นั่นแหละ
เอาจานพักก่อนได้พี่จานขาวหน่อยจานขาวเล็ก ใช่ขอพักก่อนมา อันนี้ก็พักไว้เนี่ยกรอบๆแบบนี้
อืม
เป็นแป้งกรอบๆผมก็ทำต่ออีกสักอันก่อนนะพี่
อืม
ทำต่ออีกสักอันหนึ่ง ระหว่างที่รอแป้งมันทอดไป
ค่ะ
เรามาทำตัวออส่วนกันดีกว่า
อ่า
โทษทีพี่ช่วยดูแป้งเท้าเยม่อมหน่อย เยม่อมเนี่ยเป็นหลานเยเม่ม ผมบอกเลยพี่ออส่วนน่ะ หลายๆสูตรจะใช้แป้งมัน ถ้าพี่อยากทำให้อร่อยพี่ใช้แป้งเท้าเยม่อม
อืม
อร่อยกว่าแน่นอนอันนี้ 100% เลยพี่แต่มันแพงกว่า
อ่า
เรามาทำตัวแป้งออส่วน
เรามาทำอืม
ก็ แป้งเท้าเยม่อมอย่างเดียวเลยพี่นะเยม่อมอย่างเดียวไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลย
อ่า เยมอมอย่างเดียว
2 ช้อน2 ช้อนเนี่ยช้อนกินข้าวนะ2ช้อนนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ผสมน้ำเปล่า
อืม
น้ำเปล่าจะต้องเป็น4แหละเพราะว่าแป้งมันพูนถูกไหม ทีเดียวมันอัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 1ไง ให้มันเหลวๆหน่อยให้มันเหลวๆหน่อยไม่งั้นมันจะแข็งอ่ะนี่พี่ดูแป้งอันนี้เห็นไหม เรียบร้อยกรอบไหม นี่
อืมอืม
มันอย่างนี้เดี๋ยวพอวางไว้มันจะยิ่งกรอบเนี่ยพี่ดูอันนี้เลย
เสียง
มันก็จะกรอบวางไว้เย็นๆแล้วมันจะกรอบ
ค่ะ
ประมาณนี้อ่ะกระทะนี้ไว้ก่อนนะเรามาผสมแป้งกัน
เนี่ย
เนี่ยมันจะเหลวๆอย่างนี้แหละพี่ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเดี๋ยวพอใส่หอยใส่ลงไปหนืดหมดเลยจ้ะถ้าไม่เหลวอะ
อืม
แล้วก็เอาผงปรุงรสเหมือนเดิมผมก็ปรุงรสง่ายๆแค่นี้แหละคือมันติดไปแล้วพี่เพราะว่ามันไม่ต้องไปกะอะไรไงมันก็ใส่ไปหน่อยนึงมันก็ได้รสแล้วอะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องสีดำอะไรอย่างเงี้ยถ้าสีดำก็เราก็มีซีอิ๊วอะไรเงี้ย
ปรุงรส ค่ะ อืม
ประมาณนี้
ราคาเท่าไหร่คะ490 บาทค่ะกรรไกรหนึ่งฟรีหนึ่งนะคะ
1 ฟรี 1จะหมดแล้วนะพี่มันเหลือแค่นั้นแหละ
มีแค่นี้นะคะพี่
แล้วก็ใส่ผงปรุงรสใส่แป้งใส่หอยนางรมลงไปนะเนี่ยหลายๆคนแบบเวลาทำออส่วนจะปรุงนู่นปรุงนี่ใช่ไหมพอสุดท้ายพี่ไปปรุงซีอิ๊วปรุงอะไรเยอะๆนะดำ
อืม อืม
มันดำเนี่ยแค่นี้เลย
ใช่ใช่
ไม่ต้องอะไรมากนะแค่นี้
ค่ะ
แล้วนี้พักไว้ก่อนเรามาทำนี้กระทะพอดีมันมีน้ำมันอยู่ก็สบายเลย ผมจะเริ่มจากการผัดถั่วงอกก่อน
อืม
ผัดถั่วงอกปรุงรสเล็กน้อยก็เหมือนเดิม
โอ้โห
มันง่ายอ่ะพี่แล้วมันไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดไงแค่นี้และอันเนี้ยบางคนบอกว่าเชฟแบบตั้งใจขายของไปหรือเปล่า
อืมก็
ไปถามคนที่เขาใช้แล้วดูสิว่าเขาใช้แบบนี้กันจริงไหม
อืม
ไข่เจียวก็ยังใช้เลย
พี่
แล้วการมาทำออส่วนเนี่ยมันจะต้องติดใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องใส่น้ำมันแล้วลืมเดี๋ยวไข่ด้าน
อ๋อ
ไม่ใส่ไม่ได้อะ ใส่น้ำมันแต่นิดหน่อยพอถ้าไม่ใส่เดี๋ยวไข่ด้านพี่ไม่อร่อย
ค่ะ
นะครับอ่ะตอกไข่ใส่ลงไปก่อนเริ่มหลายๆคนงงนะฮะ
อืม
เคล็ดลับเราไม่เหมือนใคร ใส่ไข่ลงไป2 ฟอง นะครับ ผัดไข่ให้สุกใช้ไฟปานกลางนะพี่อย่าใช้ไฟแรงมากทำออส่วนเนี่ยใช้ไฟแรงไม่ได้ถ้าไฟแรงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมหอยจะไม่สุกแล้วมันจะแฉะข้างในพอมันแฉะข้างในปุ๊บพอเวลาทำเสร็จตอนแรกจะน่ากินพอวางไว้สักพักหนึ่งน้ำไหลเคยเจอไหม
อืม ค่ะ
น้ำจากหอยนางรมมันไหลออกมาไงอ่ะ เอาละครับผมใช้ไฟปานกลางนะครับหลังจากนั้นพอไข่สุกแล้วก็ เอาอันนี้ลงแล้วที่เราผสมไว้ แป้งเท้ายายม่อมอย่างเดียวเลยนะพี่ไม่มีอย่างอื่นเลยนะ ไม่ต้องมียายเม่มยายอะไรมาปนเลยนะยายม่อมล้วนๆเลยแล้วก็ปรุงรสผมก็ผงปรุงรสอย่างเดียว
อืม
นะครับถ้าพี่ไม่มีผงปรุงรสผมก็ยี่ห้ออื่นก็ได้แล้วก็เนี่ยค่อยๆผัดไปใช้ไฟอ่อนๆผัดไปผัดไปให้แป้งสุกแล้วก็หอยสุกด้วยพี่เห็นไหม พอเราปรุงแบบไม่ใส่ซีอิ๊วไม่ใส่อะไรเยอะมันไม่ดำสีมันจะดูแบบจะดูเหมือนภัตตาคารอาหารจีนอ่ะเวลาพี่ไปกินภัตตาคารอาหารจีนอ่ะบางทีเขาใช้อะไรรู้ป่ะ
อืม สีมันดูน่ากิน
ใช้ผงชูรสฮ่องกงอ่ะเคยเห็นไหม
อืม
แบบนั้นแหละเนี่ยแล้วพี่ก็ใช้ไฟอ่อนๆไปก่อนนะอย่าใจร้อนนะพี่ใช้ไฟแรงๆเนี่ยหนึ่งหอยไม่สุกแป้งก็ไม่สุกตรงกลางนะ ผัดไปก่อนเนี่ยผมใช้ไฟแบบค่อนข้างอ่อนพี่ดูดิ
อ่อนเลย
ให้มันสุกพี่ไม่งั้นเวลากินเข้าไปแป้งไม่สุกมันจะเป็นฝ้าตรงกลาง
ค่ะ
ผัดนิดนึงเนี่ยพี่ดูหอยดิหอยมันยังไม่แห้ง
อืม
แต่ก็นิดนึงถ้าพี่ไม่ได้ใช้กระทะแบบผมอ่ะก็ต้องใส่น้ำมันใส่น้ำมันเนี่ยบางคนเขาก็ใส่น้ำมันตอนเนี้ยแต่ทีนี้กระทะผมอ่ะมันไม่ติดไงมันเลยไม่มีเหตุผลต้องใส่แต่ถ้าเกิดใช้กระทะทั่วไปตอนนี้เขาจะต้องเติมน้ำมันแหละเพราะว่ามันจะต้องติดแล้วมันเป็นแป้งไงเนี่ยพี่ดูแป้งนี่เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่กระทะเราไม่ติดเราก็สบายหน่อยไป ถ้าติดก็ต้องเติมน้ำมัน
อืม
ถ้าเป็นตามร้านอาหารขั้นตอนนี้จะต้องเหยาะน้ำมัน
ค่ะ
อย่าว่าตามร้านอาหารเลยตามคลิปใน YouTube ก็เหยาะ
อืม
อันนี้กระทะเรามันเทพอ่ะคือเมนูนี้เป็นเมนูที่บ่งบอกถึงความเทพของกระทะของจริงเลย ตั้งแต่ทอดแป้งมาถึงตอนนี้ไม่มีติดพี่ดูดิ
ไม่ติด แล้วพี่ดู
ไม่มีติดไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
แป้งเย็นเท้าเยายม่อมเหนียวมากนะ
โอ้เหนียวดิเหนียวเหนียว เนี่ยดูดิ นะ ใจเย็นๆนะพี่ให้หอยสุกนะถ้าหอยไม่สุกวางไว้น้ำออกนะน้ำออกไม่อร่อยนะ
อืม
แบบนี้เนี่ยเห็นไหมหอยเนี่ยเริ่มสุกแล้ว
ค่ะ
หอยไม่สุกแป้งก็อาจจะไม่สุกตรงกลางเนี่ยพี่ดูแป้งเท้ายายม่อมมันดูน่ากินกว่าแป้งมันไหมเห็นไหม
อืมใส
แล้วก็พอมันไม่ไปใส่เครื่องปรุงเยอะอ่ะมันไม่ดำมันดูพรีเมียมดูหรูหราหมาเห่ามาก
พี่ อืม ค่ะ
โอเคปิดไฟ ปิดไฟใช่ไหมนี่พี่ เราทำแผ่นแป้งไว้2อันใช่ไหม อันนี้คือแบบเสิร์ฟแบบระดับภัตตาคารเลยนะพี่
อืม
ผมเอาอันนึงวางไว้ข้างล่างก็ได้ให้มันกรอบๆนะครับแล้วผมก็เอานี่
ค่ะ
ถั่วเงิบ
ถั่วงอก
ถั่วงอกนะ วาง
อืม
นะ แล้วก็เอา ออส่วนวาง
อืม
เนี่ยนี่คือออส่วนกรอบเห็นไหม มีทั้งนุ่มๆข้างบนแล้วก็ข้างล่างกรอบ
ค่ะ อืม น่ากินมาก
ๆเห็นไหม เสร็จแล้วก็อันนี้ก็อย่าไปให้มันเสียของหักใส่ลงไป
อืม
ใส่ไปข้างๆหรืออะไรก็ได้ให้เขาได้กินเพิ่ม
อืม
เพราะว่าแผ่นเดียวมันจะกรอบไม่สะใจ ขอโทษนะพี่ที่ผมใช้มือนี้ผมทำกินเองนะ
ค่ะ
ถ้าไปทำขายก็อย่าไปทำแบบนี้อ่ะ อันนี้ใส่ลงไปเพิ่มด้วยให้มันดูแบบกรอบๆมากขึ้นเห็นไหม
อืม
จะโรยหน้าด้วยอันนี้
อืม
แล้วก็ขาดไม่ได้ออส่วนเป็นสไตล์อาหารจีนเนาะ พริกไทย
ว้าว
จบไหม และน้ำจิ้มซอสพริกจายูนิคอร์นใส่ลงไป นี่คือสูตรน้ำจิ้มหอยทอดที่ง่ายที่สุดใน7โลก
และอร่อยด้วย
แล้วก็น้ำจิ้มไก่ตามแม่ปานี
แม่
ก็ผสมไปอัตราส่วนเท่าๆกันอย่างละครึ่ง
ค่ะ
ครับผม แล้วก็คน
อื้อหือ
พี่คิดดิพี่ไปทำออส่วนอย่างนี้ขายอ่ะพี่ว่าขายไม่ดีเหรอ
อื้อหือ
ยังไงก็ขายดีพี่เจอสูตรเนี้ย
ค่ะ
แล้วเอาราดไหม
ราดเลยค่ะ โอ
อือหื
้
อหิวกันแล้วสิ
ใช่
เนี่ยแล้วจานเนี้ยโหไปภัตตาคารนี้200ไม่อยู่นะครับจานเนี้ย
อืม
เสร็จแล้วครับออส่วนกรอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วใครที่สนใจสินค้าเครื่องครัวที่ผมใช้อยู่เรามีลายแทงอยู่ที่ใต้โพสต์นะครับหรือพิมพ์สอบถามแอดมินได้เลยครับ